สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมออกมาพูดยอมรับนะครับว่าการต่อสู้กับเรื่องกามนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าคนที่สามารถตัดกามได้นะครับ จนแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ หรือเหลือก็เหลือน้อยมากๆเนี่ย คือพระอริยะระดับใด คนที่สามารถตัดได้เนี่ยคือพระอริยะระดับอนาคามีเลยนะครับ แต่ถ้าไปถึงอรหันต์เนี่ยก็คือไม่เหลือสิ้นเลยนะครับ คือที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราทุกคนถ้ายังไม่ถึงขั้นอนาคามีนะครับ ก็ถือว่ามีกามทุกคนนะครับ มันถึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ และยิ่งในยุคนี้นะครับ ที่เราสามารถเข้าถึงสื่อต่างๆมากมายได้จากอินเทอร์เน็ตเนาะ เราจะดูคลิปโป๊ ดูหนังโป๊ ดูอะไรที่เป็นสื่อลามกอนาจารได้ง่ายๆจากอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แล้วก็ผู้หญิงทุกวันนี้นะครับ ก็ออกมาโชว์เรือนร่างนะครับ โชว์นุ่งน้อยห่มน้อย โชว์สรีระส่วนเว้าส่วนโค้งกันเยอะแยะมากมาย โดยที่เขาก็ไม่ได้เห็นโทษภัยของสิ่งที่เขาทำอย่างนั้นด้วยนะครับ เนี่ยมันเราทุกคนโดนกิเลสครอบงำกันหมดนะครับ โดยถ้าเฉพาะเจาะจงเข้ามาเนี่ยให้มันแคบลงมานะครับ เรื่องกามราคะหรือการมีเพศสัมพันธ์นั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติ หลายคนก็บอกว่าอย่าไปตัดมันเลยนะ อยู่กับมันให้ได้นะ แล้วก็ไม่เห็นเป็นปัญหา อย่าไปตัดมันทำไมอะไรเงี้ย ดูดิความคิดทุกคนเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยอ่ะ เปลี่ยนจากแนวทางของพระพุทธเจ้าหมดเลยนะ จริงอยู่ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น คือเรื่องของธรรมชาติ ท่านเข้าใจธรรมชาติ แต่ท่านเองอยู่เหนือธรรมชาตินะครับ ท่านจึงละการครองเรือนออกมาสู่บรรพชิตนะครับ ครองตัวเป็นโสดนะครับ แล้วก็จนสุดท้ายพระองค์ท่านตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านคือแบบอย่างในการออกเรือนสู่เพศบรรพชิตนะครับ หรือเนกขัมมะแต่เนกขัมมะนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกครองเรียกว่าอะไร ออกบวชที่เป็นบวชข้างนอก นุ่งเหลืองห่มเหลืองเนี่ย มันไม่ใช่แค่นั้น เนกขัมมะก็คือการออกบวช แต่การออกบวชที่ประเสริฐที่สุดก็คือการออกบวชทางจิตใจเนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องที่ควรทำเนาะ